มานะครับสวัสดีครับวันนี้นานาตรงกลางนำไพ่ชุดเล็กมาให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม
ค่ะ
นับเจิมท่องคาถาขึ้นมา
ในนี้มีรางวัลที่หนึ่งด้วย
อ้าวมีรางวัลที่หนึ่งด้วยโอ้โหมีลอตเตอรี่ด้วยอ่ะเฮงเฮง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนะมิชนะมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดทั้งสิ้นและก็คาถานะเมตตาก็ขอให้นานาตรงกลางนะครับหรือว่านานาพยากรณ์นานาเบอร์มงคลให้ประสบความสำเร็จกับไพ่ยิปซีจะไปช่วยเหลือผู้คนผู้ใดแล้วแต่มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนะมิชนะมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้ วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดสิ้นไปหรือเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานสักเพียงใดจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาเราจะไปสายมูเตลูเราจะไปทำอะไรต่อไปนี้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองมีแต่โชคลาภและก็มีชื่อเสียงโด่งดังครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลตลาดนานเถิดสาธุสาธุนะนี่เป็นไพ่เฮงละนะครับประสบความสำเร็จแล้วมีแต่สิ่งที่ดีนะ
ค่ะไพ่เฮง <laughs> ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับขอบคุณมากครับ อ่ะบอกเบอร์โทรซิบอกเบอร์โทร
ค่ะ สามารถติดต่อดูไพ่ยิปซีหรือจะให้วิเคราะห์เบอร์มงคลนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0984263924 นานาพยากรณ์ไพ่ยิปซีและเบอร์มงคลค่ะ
นะสักลายมือด้วยไหม
ใช่ค่ะ สักลายมือเศรษฐีด้วยนะคะ
นี่แหละลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเลยนะ
ค่ะ
ก็ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฮงๆแล้วพาคนถูกวันที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆพาคนให้มีโชคมีลาภมีแต่สิ่งที่ดีมีความเจริญในหน้าที่การงานสาธุสาธุสาธุนะขอบคุณมากเลยไม่ลืมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม
สาธุค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับมุมศักดิ์สิทธิ์สักขีพยาน
<laughs> สกิ
<laughs> เต็มเลยนะทั้งเสียพิชิตใช่ไหมเสียพิชิตใช่ไหม
เสียพิชิตค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็นะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอบคุณมากครับ